ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย หก กันยายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Pheonix Mercury ดวลกับ Washington Mystics ในวันนี้ครับโดยผลงานเกมล่าสุดของ Pheonix Mercury ครับ ก็สามารถเปิดบ้านเบียดเอาชนะแอตแลนตาดรีมไปได้แบบสนุกครับด้วยสกอร์ เจ็ดสิบสี่ต่อหกสิบหก ครับโดยเป็นการขึ้นนำนะฮะแทบจะม้วนเดียวจบครับผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นเคเลียคอปเปอร์ ยี่สิบแปด แต้ม สาม รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ครับส่วนเซนเตอร์ตัวเก่งอย่างบริตนีย์กรินเนอร์ครับ สิบหก แต้ม แปด รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ และสตาร์ประจำทีมไดนาโทเรซี่ สิบสาม แต้ม สาม รีบาวด์สุดท้ายเมอร์คิวรีเฉียบขาดในเกมนี้ ส่วนผลงานของวอชิงตันมิสติกเกมล่าสุดครับเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมครับบุกไปเอาชนะดัลลัสวิงได้ เก้าสิบต่อแปดสิบหก ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นทางด้านการ์ดฟอร์เวิร์ดตัวเก่งของทีมอย่างเอมิลี่อิงสเตอร์ครับ มี สิบเก้า แต้มกับ สิบ รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิล ส่วนการ์ดแม่ทัพประจำทีมครับเอเรียลแอตกินส์ครับมี สิบสี่ แต้ม สาม รีบาวด์ครับและจูลี่วาลู สิบเอ็ด แต้ม สาม รีบาวด์สุดท้ายมิสติกเอาชนะไปแบบสมศักดิ์ศรีครับโดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านครับนาตาชาคราวครับยืนประจำการ point guard ให้กับ Pheonix Mercury วันนี้จะได้ดวลกับบริตนี่ไซครับตำแหน่งนี้ถือว่าสูสีครับมีดีกันคนละอย่าง ไปกันต่อที่ตำแหน่ง shooting guard มือยิงสามแต้มตัวเก่าเดน่าโทเรซี่ดวลกับเอเรียลแอตกินส์ครับ เรื่องของการสร้างสกอร์ผมมองว่าใกล้เคียงกันครับในตำแหน่ง shooting guard ส่วน small forward ในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านเป็นโซฟีคันนิงแฮมครับจะได้ดวลกับจูลี่วานลูครับก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่สูสีคู่คี่ระหว่าง Pheonix Mercury และ Washington Mystics โดยผู้เล่น power forward ชุดคุมวงในครับเป็นทางด้านมหาเทพอย่างเคเลียคอปเปอร์ครับดวลกับอาริยาเอ็ดเวิร์สครับตำแหน่งนี้แน่นอนครับเจ้าบ้านครับ Pheonix Mercury เหนือกว่าชัดเจนครับ ส่วนผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับคอยรีบาวด์และเล่นเกมรับเป็นหลักบริตนี่เกรนเนอร์ครับ ดวลกับสเตฟานีดอสันครับสาวร่างยักษ์ครับเรื่องของการรีบาวด์ผมมองว่าดอสันดีกว่าแต่เรื่องของเกมรุกบริตนี่เกรนเนอร์ไม่เป็นรองครับ ผู้เล่นตัวจริงในนี้ครับของทั้งสองทีมจากการคาดการณ์เท่านั้นฝั่งเจ้าบ้าน Pheonix Mercury ประกอบไปด้วยนาตาชาคราวเดนาโทรซี่โซฟีเคนนิงแฮมครับเคเลียคอปเปอร์และบริตนี่เกรนเนอร์ ส่วน Washington Mystics ประกอบไปด้วยบริตนีย์ไซส์ครับ เอเรียลแอตกินส์ จูลี่วาลู อาริยาเอ็ดเวิร์ดส์ และสเตฟานีดอสัน โดยผลงานของ Phoenix Mercury เจ้าบ้านชนะ สิบเจ็ด แพ้ สิบเจ็ด ครับ win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดีครับ รั้งอันดับ สี่ ในสายส่วนทางด้าน Washington Mystics ครับ ก็อยู่ในอันดับบ๊วยครับ ชนะ สิบ แล้วก็แพ้ไป ยี่สิบสาม เกมครับ จับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับ ผมหยิบยกการปะทะกันระหว่างเคเลียคอปเปอร์ครับฤดูกาลนี้กดไปถึง ยี่สิบสองจุดสอง แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับการ์ดแม่ทัพของทีมอย่าง Washington Mystics ครับ คือทางด้านสาวเอเรียลแอตกินส์ครับ มี สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ field goal ครับ ส่วนการทำสกอร์อยู่ที่ สิบห้าจุดสาม แต้มต่อเกม ทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ เรียกได้ว่าเป็นบาสที่น่าจะสูสีครับสำหรับคู่นี้ครับ แม้ใน สี่ เกมหลังสุดของ Washington Mystics จะโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ แต่ถ้าเทียบตัวผู้เล่นกับทางด้าน Phoenix Mercury แล้วก็ถือเป็นรองอยู่เล็กน้อยครับ และวันนี้เป็นเกมสำคัญสำหรับ Phoenix Mercury ผมมองว่า ห้า แต้มในวันนี้ครับ เจ้าบ้านอย่าง Mercury น่าจะข้ามผ่านได้ด้วยฝีมือของเคเลียคอปเปอร์ ยืนฝั่งเจ้าบ้าน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ